เพื่อนแย่งไงเพื่อนแย่ง
ถ้าไม่ใช่เพื่อนแย่งก็ไม่รู้เหมือนกันละ
อืมมันสามารถได้จากศพด้วย จากศพ ที่มัน
นั่นไงมันอยู่ตรงพี่เจงเลยอ่ะ
ดาว
First blood.
อ้าวพี่เจงพี่เจงใช่ไหมนะเออใช่ เจงตาย
โดนมันทีแล้วโดนทีเป็นทีแล้ว ตรงไหนวะพี่เนี่ย
ป้อมมีหนึ่งตัว เอา อุ้ยเกือบตาย
ไม่ได้
อุ้ย
ว่า
โอ้โหสองเม็ดไม่ตาย
Double kill.
นี่มันเกินคำว่ามนุษย์ เฮ้ยมันซ้ำศพอะ ไปรุ่น toxic อะ รอดไหมนะ ไว้
เฮ้ย เฮ้ยสี่คิวว่ะเอาว่ะ
เกินเวอร์เปล่า
คิว
เอาปืนอะไรดีว่าปืนนี้พอละ เฮ้ย อ้าว
ได้
เออใครก็ได้มาชุบหน่อยอยู่หลบอยู่หลังกล่องเนี่ย
พระได้ลงโทษไอ้นี่ให้หนัก
First blood.
แล้วก็คงจะลงโทษมันนะนะ
ไอ้นี่ไม่ ไอ้เหี้ยมึงเอากูให้ได้เนี่ยไอ้สาว
โอ้ยอ้าว
Double kill.
แม่งปาระเบิดลูกเดียวตายสอง
Triple kill.
น้องไม่ได้ครับลอย
ความหวังสุดท้ายของหมู่บ้านโคโนฮะ
ความหวังของหมู่บ้านคน
ก็
เอามาจุบกันนั่นน่ะ
คิดชื่อได้ ของหนึ่ง
คิวก็คิวได้แน่ ขอตังค์หนึ่งบาท ไอเหลี่ยมก็คิวได้แน่ไอเหลี่ยม เหลี่ยมคอคิวได้
ไม่ พอ แต่ ภาคเกมหมดที่
ไอเหลี่ยมคอคิวเลยมาไอเหลี่ยมคอคิวเลยไอเหลี่ยม
Double kill.
สวยไอเหลี่ยม
อยู่ดีโดนฮอนคูตายเหี้ย
เหลี่ยมนี่แม่งชอบปาระเบิดไปเก็บเก็บเสีย เออ
แต่นี้ไม่ได้ปาระเบิดแล้วอันนี้อัดตัว
ไอ้นี่มันไม่มีระเบิดไงไอเหลี่ยมตอนเนี้ยมันไม่มีระเบิดไม่งั้นนี่เก็บสี่แล้ว
อัด
ไอเหลี่ยมเนี่ย
เออ
เลยเรียกมันว่าไอเหลี่ยม หลังอ่ะ
ว่า
มาดิ โฟกัสตัวหลังมาดิ
เออเฮ้ย
นี่ ไงไอเหลี่ยม ไอเหลี่ยม
ปักธงโตหน่อยดิเฮ้ย
เหลี่ยมคอเทลบอกแล้วไอเหลี่ยมมันคอทิว
เอ๊ะโคตรเอาว่ะ
เหลี่ยมไม่คอทิวว่ะว่ะ
มาเล่นเอดับนี่แหละกูน่าจะถนัดที่สุดละ
ไม่ไม่ ไอเหลี่ยมมันโคตรโคตรเทพอ่ะคอทิว นี่มันไม่ใช่ไอเหลี่ยมคนเดิมไอเหลี่ยมคนเดิมไม่งโคตรกาก
พระลงโทษมันแล้วไง
ไอ้บ้านมันโทษ
ขอให้พระลงโทษมันให้หนักไอ้เหี้ย ไม่ดูเลยตัวเอง
ดู
ตัวเองไม่มีบุญบารมีบอกให้พระลงโทษเขา
นี่มันไงมันจะเก็บไว้กันนะ
First blood.
เฮ้ยระเบิดมาโอ้ยมาสี่แม่มึง หนักอีกแล้ว
แย่
ไอ้นี่มันชอบฮอนฟุตตี้ใช่ไหม นี่จัดเอดับร้อยห้าสิบไป ไว้
โอ้ยไม่โคตรเทพอ่ะ
ส่งฮอนฟุตตี้ไปหนึ่งนัดเออ
Double kill.
มันอยู่ไหนไว้ตัวเดียวเองก็จะชนะแล้วเนี่ย
ที่ที่อันตรายที่สุดคือที่ที่ปลอดภัยที่สุด แล้วว่ามันน่าอยู่
เฮ้ยตก
ไม่ได้อยู่ข้างล่างหรอก นั่นไงเห็นไหมมันอยู่ข้างล่างเองล่ะ
อืม เอ้ยใครโดนยิงอ่ะอ๋อมันอยู่ด้านบนเขาเลยนี่ เมื่อกี้เห็น damage อยู่ อ๋อตรงนั้นเองอ่ะ ส่งฮอนคูไป
Double kill.
เอาตายก่อนก็ละ
ของพันฟุตตี้
ฮอน ไอ้เหี้ยฮอนคูกับฮอนฟุตี้
มันสามห้า
หนึ่งคิวไอ้เหี้ย